สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับพาลิตเต้ตัวนี้เป็นไอศครีมดัดแปลงกลิ่นฮอกไกโดเมลอนผสมรสดาร์กช็อกโกแลตมาเดี๋ยวชิมกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรสชาติใหม่ของเขานะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ารสชาติใหม่เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้มี ข้าวสาลี นม ถั่วเหลือง อาจจะมีถั่วลิสง อัลมอนด์ ไข่ธัญพืชที่มีกลูเทน ถั่วที่มีเปลือกแข็ง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ และที่เขาเขียนนะครับว่าเป็นนี่จ้าดาร์กช็อกโกแลตนะครับนี่ผสมดาร์กช็อกโกแลตตรงนี้เนี่ยเราได้ดาร์กช็อกโกแลตมา 12%นะจ๊ะ มาชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับเป็น ของกินนะจ๊ะ เป็นพวกไอติมดังนั้นเนี่ย ควรทานแต่น้อย แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ของพวกนี้ก็ทานได้นะจ๊ะ แต่อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ นี่ในนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มาแกะมาแกะมา อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ต้องทำเสมอนะจ๊ะ เทียบกับรูป เฮ้ย มีความเหมือนรูป มีความเหมือนมากๆนะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งที่พี่อันชอบอ่ะ เพราะว่าเขาทำแล้วเขาเหมือนไง เห็นไหมนี่เหมือนกับรูปเลย โอเคกลิ่นก็ดี คราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ กินแล้วรีวิวรสชาติได้นะครับ ก็เขาบอกกันนะครับว่า พาลิตเต้เนี่ยพี่ก็เคยรีวิวนะเขาบอกว่าเฮ้ยยังรักษามาตรฐานได้ดีอยู่นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็คือว่าอย่างยี่ห้อนี้นะ เวลากินเนี่ย คุณสังเกตนะครับ ช็อกโกแลตเนี่ย เขาจะใช้แบบอะไรบางๆนะครับ แล้วก็ถ่ายรอบดังนั้นเนี่ยเวลากินไปแล้วมันจะเจอความกลัดกัดนะครับ จะเจอความกรุบกรุบกรอบๆของดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งทำได้ดี ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือแบบว่าช็อกโกแลตเขาแบบจะไม่หนา แต่ว่าบางๆ แต่ว่าก็เยอะ แล้วก็รสชาติดีแล้วก็กรุบกรอบๆอันนี้ ให้ผ่านนะครับ เพราะถือเป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้ คราวนี้อย่างที่สอง ก็เรื่องเมลอนนะ ก็ถือว่าเป็นไอติมเมลอนนะครับ ที่เนื้อค่อนข้างได้ตามมาตรฐาน rate ราคานะครับ แล้วก็กลิ่นดี คราวนี้ เขาเรียกว่าฮอกไกโดเมลอนไง ส่วนตัวพี่ก็เคยกินแต่เมลอนนะครับ ไม่เคยกินฮอกไกโดเมลอนนะครับ ก็เลย แยกไม่ออกนะว่า มันต่างจากเมลอนธรรมดาไง ก็ยอมรับอะว่าเป็นเมลอนที่ มีกลิ่นดี แต่ถามว่าจะเป็นฮอกไกโดหรือเปล่า ไม่รู้นะจ๊ะ แต่ก็ต้องยอมรับอะเพราะถ้าให้เพี้ยนหลับตากินนะพี่ก็บอกว่าเนี่ย เป็นไอติมเมลอนที่เฮ้ย ทาราดด้วยช็อกโกแลตซึ่งทั้งเมลอนทั้งช็อกโกแลตเกรดดี สุดท้ายนะครับไอ้นี่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ไอ้เนี่ย มันจะนิ่ม มันจะเป็นไอติมโคนนิ่มอ่ะ มันจะไม่โคนกรอบกรอบแบบบ้านเรานะครับคือถ้าเกิดใครติดกินพวกคอนเนตโต้ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดกินคอนเนตโต้นะเพราะว่า เฮ้ยโคนเรากรอบโคนบ้านเรากรอบอันนี้จะเป็นโคนนิ่มนะครับซึ่ง มันก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่จะชอบของโคนแบบไทยที่มันมีความกรอบมากกว่า <laughs> แต่ว่าตัวเนี้ยเขาใช้โคนนิ่มใครที่ชอบโคนนิ่มก็คุณก็อาจจะชอบนะแต่ว่า พี่เป็นคนที่ชอบโคนกรอบไงแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ทั้งเมลอนแล้วก็ช็อกโกแลตก็ทำรสชาติได้ดีมากไอติมก็ ถือว่า ทำได้ดี ตอนนี้ที่สงสัยคือ ก็ยอมรับนะเมลอนอร่อยแต่ว่า ไม่รู้มันเป็นฮอกไกโดเมลอนหรือเปล่าไงกับอีกอย่างหนึ่งคือ เปี้ยนเป็นคนที่ติด โคนแข็งไอเนี้ยมันเขาใช้โคนนิ่มก็เลยว่า แต่มันก็มีบางคนชอบโคนอ่อนไงแต่วันนี้ก็แบบว่าแล้วนานาจิตตังอ่ะนะครับนี่มันโคนนิ่มแต่ถ้าเกิด คนติดโคนกรอบไปบอกว่าโคนกรอบมันอร่อยกว่าเพราะคอนเนโต้มันอร่อยกว่าแต่บางคนก็บอกว่าไอ้นี่อร่อยกว่าเพราะเขาชอบโคนนิ่มนะครับโอเคครับเป็นการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้จ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ